ปวกแดงครับผมมื้อนี้เอาเสียมมานำครับมื้อนี้ ผมหน่อย สวยๆเลยครับผม หมานกอแดงแกงหวานครับผมสวยๆขาเพิ่งครับผม กอแดงแกงหวานครับผม กอแดงแกงหวานครับผมสวยๆเลยครับ เป็นหมานแดงดงนะครับบัน เป็นแดงเลยครับ แม่นเบิดครับ มีเทิงจุ่มเทิงบานครับผม พอเตยขอตั้งกล้องก่อนครับ เราไปเรามาพอปวกแดงอยู่พ้นหน่อยนึงครับผม บานงามอยู่ครับแม่นเบิด จุ่มสวยๆครับผม ป้าถึงจุ่มหนึ่งอยู่ฟังผมครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว เอฟ ซี นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป้าแต่กุคนกุหมอกุบอลครับผม พอกันในเสาร์วันที่สิบกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป้าแต่ขึ้นป้าน้องเมฆตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลีจังหวัดอุบลคือเก่าครับผมโซนหัวละหมื่นหน่อยละหมื่นใหญ่ครับผม มาเราแถวเก่าๆล่ะพ่อเตยครับผม มาหลุนมาส้มมึงครับพ่อเตยเบิ่งมือจะหมานบ่ครับเมื่อวานกับหมานแน่อยู่ครับผม ไปลุยกันได้เลยครับผมปวกแดงครับผมมื้อนี้เอาเสียมมานำครับมื้อนี้ ผมหน่อย สวยๆเลยครับผม หมานกอแดงแกงหวานครับผมสวยๆขาเพิ่งครับผม กอแดงแกงหวานครับผม สวยๆเลยครับ สามตูมมากๆครับอ่ามันหมานครับ สวยๆแล้วครับผม สวยๆเลยครับผม สวยๆอีกแล้วครับผม เจ้าของมันเฝ้าครับ จุ่มสวยๆครับผม ก็แดงแกงหวานครับผมสวยๆเลยครับ แมงกัดขาผมครับผม จุ่ม อู้ผลนี้จุ่มสวยๆเลยครับ งามๆครับผม จุ่มสวยๆครับผม ก็แดงแกงหวานครับผม จุ่มจุ่มใหญ่ครับผม อู้ใหญ่ครับผม ขาใหญ่ๆหัวครับ เปิดหมันแดงดวงนะครับบัน ป้าเป็นแดงเลยครับ แม่นเบิดครับ มีทั้งตุ่มทั้งบานครับผม พอเตยขอตั้งกล้องก่อนครับ ดอกสวยๆครับผม เตยไปถาพอเตยอยู่หัวละหมื่นหน่อยครับ เตยหน้ามือเฮ็ดปวกกับมะหมานเฮ็ดแดงดงครับผม สวยๆครับ ดอกง่ายดีครับ สวยครับผม ป้าดอก เดี๋ยวนั่งแหล่แล้วก็พอเตอครับผม ดอกดีครับดอกละข้ามครับผมสวยๆเลยครับ ป้าสวยๆเลยครับผม กำลังตุปูติปีครับ แต่แต่น้ำมึงเฮ็ดปลาย่างบ่มีพี่น้อง เอาที่เบิดแล้วครับ เอามาหน้ามือเฮ็ดรังแหล่มันครับผม แต่สวยๆเลยครับ อืมอืมถึงแม่เบิดครับผม แม่งกัดกับอันนั้นครับ สวยเลยครับผม แต่ดอกสวยๆเลยครับลังเหลือครับผม งามๆ อีกสามตุ่มสวยๆเลยครับ กำลังดอกหน่อยๆครับผม ลังแหล่ครับ ขาวๆเลยครับ มันหมาเนี่ย เอาไว้บ่ได้ครับผม หมู่บ้านน้อยกว่านี้พอเตยเอาไว้หมู่เพิ่นมาก่อนเพิ่นเอาเบิดครับผม สวยๆครับ ทำนี่พอดีครับผม ขาวสวยๆครับผม งามๆเลยครับ อีกดอกครับผม เห็ดยังนะพี่น้องคือปวดโป้บักโม่บักแตงแต่ครับผมบัน ปาด พ่ออีแม่ไอ้บันครับผม เห็ดยังล่ะครับเนี่ย บ่เพิ่นเอิ้นเห็ดหาดครับผมปาด แม่นเบิดครับผม โอ้ยออกน้ำเงาใหม่ครับ เต็มเบิดครับผม เป็นเงาเป็นเงาเลยครับ สวยๆครับผม ขาน้องยุ่งสวยๆสองดอกครับผม อืมงามๆเลยครับ บ้านเห็นกันก็มีเตยอยู่ครับ ขาน้องยุ่งครับผม เราไปเรามาพอปวกแดงอยู่พ้นหน่อยนึงครับผม บานงามอยู่ครับแม่นเบิดครับผม ท่านไหนก็แม่นครับ เออมันมานี่คือเก่าครับผม มือนี้เอาเสียมมานำบ่ผิดหวังเลยครับ ขามันจะขาเงี้ยครับผม ว้าย สวยครับผม น้ำปวกขาวบ้านเห็นอยู่ครับ มานี่ปวกแดงอะเอาปวกแดงไว้ก่อนแล้วครับผม เมื่อวานกับมันบานๆจังซี่ล่ะพี่น้อง เอามือเฮ็ดดอกงามกูครับเมื่อวานหมูดุดเพิ่นครับผม สวยๆครับ ขาใหญ่ดีครับผม โอ้ยสวยๆครับผม ดีดอกครับ สีสวยๆเลยครับผมน้ำอ้อยครับ ออกมาหลายกันเรื่อยๆครับผม จุ่มสวยๆครับผม ป้าถึงจุ่มหนึ่งอยู่ฟังผมครับผม แดงดงครับ ใหญ่คือดอกนี่น่าจะโอเคครับผม ขาเพิ่งครับ สวยๆเลยครับผม อยู่ดอกเดียวอยู่แล้วพี่น้อง มีพางหกครับผม จุ่มสวยๆครับ อ่ามื้อนี้พ่อเต้ยขอสรุปผลงานของพ่อเต้ยเด้อพี่น้องมื้อนี้ เขาปลาคือเก่าครับผมหมานคือเก่าครับผม ตานี่ น้ำเห็ดปวกขาวก็บ่ได้ครับผมมาได้เห็ดปวกแดงแกงหนึงนี่แหละครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับนักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลูกป่าอาอาทุกคนทุกหม่องบอนเด้อครับผม ที่ให้กำลังใจพ่อเต้ยตลอดมาครับ ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาที่ให้พ่อเต้ยมาตลอดครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ